สวัสดีครับช่างเตี้ย
โอ้ เดี๋ยวเขาว่าถ่ายที่ช่างเตี้ยอีกดอกอู้เออ
โอ้เฮ้ ใช่ไหม อีถ่ายช่างเตี้ยนี่แหละ โอ้เก็บงานแล้วครับช่างเตี้ย
เดี๋ยวเขาว่าโอ้ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วนี่
<laughs> เอฟ ซี ป่ะ เอฟ ซี ชอบบ่นป่ะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ
นู่
เก็บงานแล้วครับช่างเตี้ย
หลุด
ฮะ
หลุด
พามาดูช่างเตี้ยทำสีครับ เก็บสีเก็บงานสตาร์ด้าครับ เครื่อง สองพันห้า ปีเอ่อสี่สิบครับคันนี้
ตอนนี้รถเก่ามาจาก เขตไหน
รถเก่ามาจากบุรีรัมย์นี่แหละ <laughs> นี่ครับกับงานสีเนียนๆของช่างเตี้ยครับเป็นเทาครับเทา เทาอิสุเนาะ ใช่ไหมช่างเตี้ย ช่างเตี้ย รับจบทั้งคันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคัสซีหรือว่าห้องเครื่องครับ ราคากันเองครับ คันนี้จะเป็นคันเก่าของผมครับพอดีขายให้กับหลานไปครับ เราก็เลยเอามาทำสีใหม่
ช่วงนั้นช็อตใช่ไหม
ช่วงนั้นช็อตป่ะ <laughs> ช็อตครับก็เลยต้องขายครับ นี่ครับภายในสวยๆ โอ้งานเนียนๆครับช่างเตี้ย บอกราคาได้ไหมช่างเตี้ยเผื่อมี เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจจะมาทำ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า นี่ครับราคาสองหมื่นห้านี่รวมสีเลยเบ็ดเสร็จเลยใช่ไหม
ทุกอย่างเลยครับ
นี่ครับเบ็ดเสร็จนะครับพร้อมออกไปขับได้เลยครับ สองหมื่นห้านี่ครับไม่ได้ทำกันแค่ข้างนอกนะครับ ทำยันข้างในเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ใช้จนลืมเลยรอบนี้ ทำให้เป็นลุยป่าลุยดงเนาะ นี่ครับ เก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุมครับช่างเตี้ย เสียดายเหมือนกันครับตอนขายแต่ก็ไม่ได้ใช้ครับจอดทิ้งไว้ ขายเงินผ่อนสองงวด <laughs>
อืม
โอ้ไปแล้วอบอุ่น ส่งงานแล้วเนอะ โอ้
ไฟเขียวดีแท้
อืมเขียวไว้เถอะ
มันจะ ตาอดบอสนะ
ฮะ นั่นแหละมาจากอบอุ่นใจนั่นแหละ นี่ครับนี่จะเป็นห้องเครื่องครับ โอ้แดงแก้ว แจ๋วแจ๋ว นี่ครับ สีเดิมก็เป็นสีเทาครับ แต่เทาไม่ไม่เข้มขนาดนี้ครับ เจ้าของก็เลยใส่สีเทา แต่เป็นเทาอิสุครับเทาแลมโบหรือเปล่า ขายไปเจ็ดหมื่นบาทครับคันนี้ เจ็ดหมื่นให้จ่ายสองงวดครับ อ้าว ล็อกแล้ว โอ้แจ๋ว นี่ครับ งานเนียนๆจากช่างเตี้ยครับ สนใจก็ติดต่อมาครับ อู่อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะครับ
ไม่ทันบอกว่า
ฮะ
ทำแค่นี้เลย
ใช่ไหม ไม่ คือวางสั่น <laughs> งานเยอะครับช่างเตี้ยทำไม่ทันครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นดุมล้อนะครับหรือว่าเป็นช่วงล่างนี่ช่างเตี้ยพ่นให้หมดเลยครับ
วางพ่นตัวตันอย่างดีได้ครับ
ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับนี่ ช่างเตี้ยว่าไงนะ เอ้า
ใช่
<laughs> ใครนี่
เด็กน้อยลงทางมาขอข้าวกินแน่
<laughs> บ่มีเลยเขามีแต่ก๋วยเตี๋ยว
ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> นี่ครับ คันนี้นี่ช่างเตี้ยจะเลาะให้ทั้งคันนะครับเลาะสีเก่าออกหมดเลยครับแล้วก็ ทำใหม่ครับเพราะว่า ตัวเก่านี่โปมาหนามากครับ สีแตก นี่ครับกระบะก็เสร็จเรียบร้อยครับข้างในก็จะเป็นแดงแก้ว โอ้เงาเงาตาแตก นี่ขนาดอยู่ในร่มนะครับถ้าออกไปข้างนอกนี่สว่างแน่นอนครับ เงาแน่นอน นี่ครับข้างในเป็นแดงแก้ว งานคุณภาพจากช่างเตี้ยครับ
อืม แล้ว
ฮะ ช่างบ้านบ้านปะ
เอา
<laughs>
มาถ่ายทางเตียอีก
ใช่ไหม
ใช่
จะถ่ายช่างเตี้ยนี่แหละ
เขาไม่ดูคอยดูกันโอ้ ไปถ่ายเลิกผัวเลิกเมียกัน
นี่
อืม
อันตราย
<laughs>
<laughs> ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะครับคันนี้ คันนี้จะเป็นคันที่สองของมิ้มล้อเหล็กนะครับ
มีคันไหนก็ขายทุกคันนะครับ มิมเนี่ย
<laughs> คันนี้เป็นคันที่สอง นี่ครับภายในยังสวยๆครับยังแจ่มๆอยู่ครับ จอดยาวมากครับคันนี้จอดไม่ได้ใช้ จะขับเป็นบางโอกาสบางช่วง คันแรกจะเป็นสตาร์ด้าเอ้ยจะเป็น แอล สองร้อยครับ แอล สองร้อย เป็น Aerobody เป็นแคปกระเทินนะครับ ตัวนั้นขายไปก็มาซื้อคันนี้ พอซื้อคันนี้เสร็จ ก็ขายอีกแล้ว ขายอย่างเดียวครับ
ขายคันนี้ซื้อซื้อแท็กซี่ป่ะ
เออขายคันนี้ก็ไปซื้อแท็กซี่
ซื้อ เอาติด
เออไม่ซื้อมายังไม่ได้ขายตอนนั้น ซื้อมา
เอาซื้อมาสองคันอยู่
ใช่ครับ จอดคู่กันอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้เนาะเงินเหลือ
<laughs> ถามว่ามันจำเป็นต้องใช้ไหมจำเป็นนะครับ เวลาที่ไม่มีรถจะไปไหน แต่พอ พอออกงานก็ไม่ได้ขับครับ ก็จอดทิ้งไว้จนฝุ่นเกอะกังไปหมด พูดเล่นๆกับหลานว่าเอ้ยเอาไหมนี่ หลานบอกว่าเอาเอา มันพูดแล้วก็ต้องขายครับ <laughs> โอ้คันนี้นี่ผ่อนนานมากนะครับ กว่าจะเสร็จงวด หลายปีครับซื้อมาแพงครับคันนี้
คนเกือบตาย คนเกือบตายดูเลย
อืม ซื้อมาแพงมากเลยครับคันนี้ ซื้อมาโอ้ตอนนั้นแสนกว่าบาทครับ
ซื้อคืนแสนหนึ่งเขาขายอยู่
ตอนเนี้ย <laughs> ไม่ขายหรอกเขาบอกว่าเก็บไว้เป็น อนุสรณ์ของเขา สองหมื่นห้าครับ ราคานี้ก็ท่านใดสนใจนะครับ มีรถกระบะที่จะทำสีก็ลองมาคุยกับช่างเตี้ยดูครับ เอามาปรึกษาดูครับ
มันไอ้นั่นหมดแล้ว
งานเยอะครับช่างเตี้ย ปีนี้เพิ่งเสร็จไปสองคันครับ
เหลืออีกสามคัน
เหลืออีกสามคัน
คาดว่าน่าจะทำทั้งปี
ใช่ไหม
มีงานทั้งปี
สาม สามคันนี่นะ
<laughs> นี่เลยคำว่ามีงานทั้งปี
เนี่ยมีงานทั้งปี
อืม อันเดียวทำทั้งปี ลำโพงก็ไม่ได้ฟังเลยได้ทำไมหรอก
ใช่ไหม ใส่ให้เข้าไป <laughs> นัดส่งงานประมาณอีกสิบวันครับคันนี้ เจ้าของเตรียมเลยครับ เตรียมมารับกลับได้เลย เพราะว่ามันเกะกะช่างเตี้ยแล้ว <laughs> ใช่ไหม เตรียมที่จะรับคันอื่นเข้าแล้วครับช่างเตี้ย
ไม่รับแล้ว
ส่งงานคันนี้เสร็จก็คันอื่นก็จองคิวมาเลยครับ
ไม่รับแล้ว
ไม่รับแล้ว
สองคันนั่งกันทั้งปีแล้ว
<laughs> สองคันนั้นทั้งปีเลยเหรอ
อืม
ต้องแสดงว่าต้องจองคิวล่วงหน้าเลยนะนี่ จอง จองคิวปีนี้ก็เสร็จปีหน้าป่ะ ก็เหลืออะไรนะ ไอ้ สี่ล้อเล็กป่ะ เฮ้ยหกล้อเล็กหรือสี่ล้อ เขาเรียกรถอะไรนะ
ไหน
เนี่ยกระบะทาทาอะไรน่ะ กระบะบรรทุกอ่ะ
เออสี่ล้อเลยเละแล้ว
อืมสี่ล้อ
มันรถอะไรไม่รู้รถมาจากญี่ปุ่นมารถแบบนี้เนาะ
<laughs> ก็รอครับรอรอ
ซูบารุ
ลอกสีหมดแล้ว เสร็จคันนี้ก็จะจะต่อคันนั้นเลยครับ ทำคนเดียวครับช่างเตี้ย ไม่มีลูกน้องครับ เพราะว่าเป็นคนขี้เหนียว
ใช่
ไม่อยากให้ค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองไปทางอื่นครับ
ใช่
กะว่ากะจะรวยคนเดียวเลยครับ <laughs> อ่ะโอเคครับ ท่านใดที่สนใจครับ ติดต่อมาครับโอ้ช่างเตี้ยเจริญการช่าง อยู่ที่สาย
อูเที่ยงธรรม
อยู่ที่สายโทรสองครับอำเภอบ้านกรวดนะครับ โคอิโดยโคอิโดย
ไม่ใช่อูเที่ยงธรรม
<laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ